สวัสดีเจ้าข้าเจ้าเป็นสาวล้านนา เอ่ยคำอู้จาออกมาว่าสวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Sawdoi Story อีกหนึ่งคลิปนะคะ นี่วันนี้ไม่มีอะไร เมื่อวานนี้ไปเอาผ้ามา ก็เลยได้ว่าน เขาเรียกว่าว่านนกคุ่มใช่ไหม เห็นสวยดีก็เลยเอามาค่ะอือฮะอือฮะแล้วก็แถมด้วยเนี่ย อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รวยไม่เลิกเหรอ ติดมาด้วยอีกหนึ่ง เนี่ยอันเดียวกัน ก็ไม่มีอะไรนะคะ คลิปนี้ก็ว่าด้วยอยากอวดอีกเช่นเคย <laughs> แล้วก็มีอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนะ เมื่อวานนี้สาวได้เอามา ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใบเหมือนผักแว่นเนี่ยเนี่ยเพิ่งจะเอามาปลูก ถอนมามันก็ได้เงี้ยใบนี้แหว่งไปแล้ว เดี๋ยวก็ไว้ไว้รอลุ้นก็แล้วกันเนาะเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่ามันเป็นสีม่วงอะสวยมากเลย ใบมันหลุดไปเมื่อเช้านี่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 มันหักไปเมื่อเช้าเมื่อเช้านี่นี่ ใบเป็นแบบนี้นะ เหมือนผักแว่นนะสาวดอยว่าเหมือนผักแว่นเนาะ สวย เห็นอะไรสวยเอามาปลูก ปลูกไว้ตรงหน้าหน้าห้องเนี่ยแหละ ตรงประตู ปลูกอะไร มีอะไรเข้ามาก็เนี่ยดักเอาหมดเลย <laughs> เอ้ย เห็นสวยดีเนาะ นี่ต้นหลิวก็แตกมาแล้วสองต้น นี่แหละว่านนกคุ่ม เอาของเขามาต้นหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ยกำลังออกดอกด้วยนะคะ เนี่ย สวยเนาะ สวยเนาะ นี่ เดี๋ยวรอให้ขยายเยอะๆก่อน ส่วนตัวนี้ก็ว่านหน้าม้านะ บอนหน้าม้าเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ กวักมรกตก็ยังไม่กวักมรกตเนาะ ยังไม่ไปไหน นี่ นี่ใต้โป๊ยเซียนนะก็มีอีกนะ รวยไม่เลิก ส่วนนางกวักก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ โอ้โห นี่คุณพี่หอยของเรามาอีกละ หอยทากนี่ ญาติสนิทมิตรสหาย มิตรภาพอันเหนียวแน่นเหนียวหนึบ ไม่ยอมไปไหนอะ แพร่กระจายอยู่แถวนี้แหละ เมื่อวานนี้สาวดอยก็เอาหงอนพญานาคมามาใส่เพิ่มอีกหน่อยนึง นี่เป็นไงเป็นไง นี่ ตอนนี้อันนี้ก็ขยายคือสาวดอย <laughs> ใช้วัสดุที่เหลือ เอามาทำก่อน เนาะ เพราะว่าสาวดอยยังไม่อยากลงทุนกระถาง เนาะ เราให้มันให้มันไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเอากระถางมา มา มาแยก ตอนนี้เราแค่ขยายไว้ก่อน ขยายพันธุ์ไว้ก่อน เดี๋ยวให้มันเยอะๆแล้วเดี๋ยว ค่อยเอาไอ้นี้ กระถางมาแยกปลูกให้สวยๆ เอ๊ะนี่เนาะ น้ำมันเต็มเลยอะเอาไงดีพี่น้องอะ ทำให้น้ำมันลงไปข้างล่างจริงๆสาวดอยเจาะรูไว้แล้วนะเนี่ย เนาะน้ำมันไม่ยอมลงข้างล่างอะเอาทำไง อ่ะลงยังลงยัง เนี่ยโอ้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 เอาเอาเอา เนี่ยเอาจิ้มลงไปไม่ให้น้ำมันขังดูกลัวกลัวรากมันเน่าเนาะ โอ้สาวดอยก็ลืมดูว่าฝนมันตกนะตกทั้งคืนทั้งวันเลยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เอาจังไงดีเอายังไงดีนะแล้วพี่น้องเอ้ยมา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  อ่ะแบบนี้แหละแบบนี้แหละไม่ นี่ เดี๋ยวสาวดอยจะขยายไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวเพื่อนคนไหนมีโอกาสได้มาเที่ยวบ้านสาวดอยแล้วถ้ามันขยายแพร่พันธุ์เยอะๆเดี๋ยวแบ่งให้ ไม่ขายหรอกค่ะแบ่งให้ถ้ามันมีให้นะถ้ามีให้แบ่งนะสาวดอยแบ่งทุกคนนั่นแหละ สาวดอยใจดี <laughs> สาวดอยชอบเป็นผู้ให้ ผู้รับก็ชอบนะ <laughs> ไม่ค่อยจะงกเท่าไหร่นิดหน่อยนิดหน่อยเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งมันไม่เที่ยงเกิดดับเนาะ นี่วันนี้ก็ว่าด้วยนั่งจม จมชมไม้มงคลหรือว่าอะไรตามแต่ความเชื่อแต่ของสาวดอยสวยดี ก็เลยเอามาปลูกนะจ๊ะ อันที่จริงมีอีกหลายชนิดนะที่บ้านเมื่อวานนี้ไอ้ต้นไม้ด่างของเขาก็มีด้วยเป็นว่านอะไรไม่รู้แต่สาวดอยก็ลืมถ่ายคลิปไว้เนาะ ลืมจริงๆนั่นแหละ เนี่ยฝนตกอีกแล้ววันนี้เอางาน เอางานผ้ามาสืบ ก็ยังไม่ได้อะไรหรอกพี่น้องเอ้ย แค่จะเอาวางไว้เฉยๆตอนนี้มันมันทำอะไรไม่ได้เนี่ยฝนตก ดูแบบนี้มันเหมือนจะตกตกแหม่ๆนะแต่ว่ามันปล่อยๆปล่อยๆอยู่นั่นน่ะเวลาออกไปมันก็ชื้นแฉะ น่ะเห็นไหมอะไรอะไรมันก็เออดูตะไคร้เอ้ย นี่ตะไคร้นี่ก็จะได้แยกกอปลูกก็ยังไม่ได้แยกสักทีเดี๋ยวรอก่อนวันจันทร์จันทร์หน้า แล้วก็ตื่นเช้ามาชีวิตสาวดอยก็ไม่มีอะไรก็ว่าด้วยแถวแถวนี้แค่นี้แหละเพราะว่า ชีวิต ประจำวันของสาวดอยนี่ รู้สึกเหมือนมันจะแคบมากเลยอะ <laughs> ในชีวิต ไอในชีวิตความเป็นจริงเนี่ย ไอที่ไปอะไรของสาวดอยไม่ค่อยเยอะ แต่ในโลกโซเชียลนี่สาวดอยวนรอบโลกเลยวันๆอยู่ในโซเชียลเยอะกว่าอยู่กับในหมู่บ้านตัวเองอีกนะจะบอกให้ <laughs> แทบไม่ได้คุยกับใครมัวแต่คุยกันในโลกโซเชียลเรานี่แหละเนาะ โอเคนะจ๊ะนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปนั่งสืบผ้ากันต่อเนาะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาสืบผ้ากันนะจ๊ะวันนี้เอามาแขวนละ เอามาวางแล้ว แล้วก็เตรียมเตรียมสืบผ้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาก็จะมานั่งสืบผ้ากันต่อ เอานะคะ เดี๋ยวอันนี้สาวดอยยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาแกะแต่ก็เลยมาเบรกถ่ายคลิปก่อน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกซับทุกไลค์ที่เข้ามารับชม Sawdoi Story นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอ่ะถ่ายบรรยากาศรอบๆนี้ให้ก่อน ขอบคุณมากๆค่ะ